สวัสดีครับพบกับรายการ Cereal ใส่ไข่อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าของปลาฉลามกับปลาวาฬนะครับ ที่ว่ายน้ำเล่นด้วยกัน วันหนึ่งครับที่ปลาฉลามกับปลาวาฬครับว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทรแห่งหนึ่งครับ ว่ายไปว่ายมาว่ายไปมากระโดดข้ามไปกระโดดข้ามกันมา จนอยู่ดีครับปลาฉลามก็มีคำถามถามปลาวาฬว่านี่ท่านปลาวาฬ ดูท่านมีอายุมากกว่าเราฉลาดกว่าเราเยอะนะท่านมีคำถามจะถามหน่อย ปลาวาฬถามว่าถามมาเลย ถามอะไร ปลาฉลามบอกว่า มหาสมุทรมันอยู่ที่ไหนล่ะฉันอยากจะไปมหาสมุทรจังเลย ปลาวาฬก็รีบบอกเลยครับก็มหาสมุทรก็อยู่ที่นี่ไงก็ว่ายกันอยู่ที่นี่ อย่ามาหลอกเลยอย่ามาหลอกมหาสมุทรอยู่ที่ไหนบอกฉันด้วยฉันอยากจะหามัน ก็บอกอยู่แล้วมหาสมุทรอยู่ที่นี่ ปลาฉลามก็ไม่เชื่อครับก็เลยว่ายจากไป จนไกลลับตาหายไปครับ เรื่องราวนี้ก็เหมือนกับสอนให้เรารู้นะครับว่าจริงๆแล้วชีวิตของเราก็ อยู่กับพระเจ้าอยู่แล้ว นะเราเองก็รู้ว่าไม่ใช่เพียงแค่เราอยู่กับพระเจ้าพระเจ้าอยู่ในเราด้วย คัมภีร์ได้บอกครับพระเยซูได้พูดถึง ภาพของพระองค์เองเคลื่อนไหวในตัวเรานะครับ เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ในยอห์นที่14ครับ ข้อ 16ถึง17บอกอย่างนี้ครับ เราจะทูลขอพระบิดาและพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้แก่ท่าน เพื่อจะได้อยู่กับท่านตลอดไป คือพระวิญญาณแห่งความจริงซึ่งโลกรับไว้ไม่ได้เพราะแลไม่เห็นและไม่รู้จักพระองค์ ท่านหลายรู้จักพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับท่านและประทับอยู่กับท่าน นี่เป็นความจริงอย่างหนึ่งนะครับที่คนในโลกนี้ไม่สามารถมองเห็น แม้แต่เราเองก็มองไม่เห็นองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่เรารู้ว่าพระองค์อยู่กับเราจริงๆอยู่ในเราและอยู่รอบตัวเราด้วย นี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับที่ รู้ว่าพระเจ้าทรงเคลื่อนไหวอยู่กับเราจริงๆครับเหมือนกับ เราอาจจะดูเหมือนไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนกับปลาฉลามกับปลาวาฬนะครับว่ายอยู่ในทะเล เราก็แยกไม่ออกเลยว่านี่มันทะเลหรือมหาสมุทรเพราะว่าจริงๆแล้วมันว่ายอยู่นะครับมันก็คือ ทะเลและมหาสมุทรนั่นเอง ชีวิตเราก็เหมือนกันครับขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราให้เราตระหนักถึง การสถิตอยู่ของพระวิญญาณแม้เราจะไม่สามารถสัมผัสด้วยอะไรก็เลยก็ตามนะครับแต่ผมอยากหนุนใจครับว่าจงเชื่อในความจริงนี้ครับเพราะว่าพระวิญญาณเนี่ยอยู่กับเราอยู่แล้วและเคลื่อนไหวในชีวิตของเรา ขอพระองค์โปรดได้สำแดงพระองค์เองให้เรารู้จักพระองค์ ในวิถีทางที่พระองค์อยากให้รู้จักนะครับ แต่ให้มั่นใจครับว่าเราอยู่อยู่แล้วอย่างเหมือนกับปลาฉลามครับสุดท้ายมันก็ว่ายพยายามว่ายเพื่อจะควานหามหาสมุทรทั้งที่ปลาวาฬก็ยืนยันว่านี่แหละอยู่ในมหาสมุทรอยู่แล้ว อย่าเราสงสัยการสถิตอยู่ของพระวิญญาณครับ เราอยู่แล้ว อย่าเอาความจำกัดในความคิดของมนุษย์เราพยายามวัด ความจริงของการสถิตอยู่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเราครับเพราะว่ามองไม่เห็นเพราะไม่ได้ยินก็เลยคิดว่ามีพระวิญญาณ จริงๆครับผมอยากให้เราเชื่อด้วยหัวใจ ว่าพระองค์อยู่กับเราที่นี่จริงๆครับ ขอให้มั่นใจนะครับและเราจะมีประสบการณ์กับพระองค์มากขึ้นมากขึ้นทุกวันครับ พบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ